เปิดตัวกันมาอีกแล้วนะครับสำหรับจอยเกมที่สามารถใช้งานได้แบบ multi platform เลยครับทุกคนไม่ว่าจะเป็น พี ซี Android โทรศัพท์ใช้งานได้หมดเลยครับ ที่สำคัญจอยตัวนี้เนี่ยเขาจะมาแบบครบเครื่องเลยคือเป็น wireless ด้วย วันนี้ผมมากับ GameSir T4 Cyclone Pro Wireless Gaming ครับ ตัวนี้เป็นจอยที่สามารถใช้งานแบบไร้สายได้ครับทุกคนสำหรับ Gamesir T4 เนี่ยนะครับตระกูลนี้ของทาง GameSir เนี่ยจะเป็นตระกูลที่ค่อนข้างที่จะแบบว่าครอบจักรวาลใช้งานได้หมดนะครับ หลากหลายรุ่นเลยสำหรับตัว T4 นะฮะ วันนี้จัดเต็มให้เลยนะครับ ซึ่งตัวปัจจุบันที่ผมนำมาให้ชมเนี่ยจะเป็นตัว T4 Cyclone Pro นะครับ จะมีตัวปกติกับตัว Pro นะครับ วันนี้ตัว Pro จะเป็นยังไงจะเจ๋งขนาดไหนลองไปชมพร้อมกันนะฮะ อย่างแรกเลยนะครับ จุดเด่นของจอยตัวนี้จะสามารถใช้งานแบบ Tri Mode ได้ครับ ใช้งานได้ทั้งระบบสาย wireless แล้วก็บลูทูธครับทุกคน แค่นั้นไม่พอครับเขาจะสามารถใช้งานได้หลากหลายอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็น พี ซี Android iOS ใช้งานได้หมดเลยครับ รวมทั้งเครื่องเล่นแบบพกพาด้วยนะฮะ ถัดมานะครับตัวจอยเขาจะมีเทคโนโลยี Hall Effect ครับ ตัวนี้จะเพิ่มความเสถียรให้ตัวปุ่มสำหรับตัวจอยมากๆเลยนะครับในการกดใช้งานนะฮะ support ระบบมอเตอร์มาให้ถึง สี่ ตัวนะครับสำหรับระบบ Vibration ของเขาหรือระบบสั่นนั่นเอง ซึ่งสามารถใช้งานผ่านตัวจอยได้เลยนะฮะ ในการใช้งานเนี่ยจะ support ในส่วนของ Bluetooth อ่า X Input นะครับสำหรับโหมดนี้เท่านั้น ฉะนั้นโหมดอื่นก็ไม่สามารถใช้งานระบบสั่นได้ อันนี้แจ้งทุกคนไว้นะครับ และตัวปุ่มเนี่ยรองรับการใช้งานกี่ครั้งในการกดใช้งานนะครับ ตัวนี้ก็จะรองรับในการใช้งานถึง ห้า ล้านครั้งในการคลิกและกดใช้งานตัวปุ่มของจอยนะครับ แล้วตัวปุ่มของเขาเนี่ยจะเป็นปุ่มยางครับเนียนๆเลยครับ กดใช้งานยาวๆได้เลย เพราะใช้งานเนี่ยมันจะแบบเข้ามือมากๆนะครับ อยากให้ทุกคนได้สัมผัสนะฮะ เท่านั้นไม่พอนะครับ ตัวปุ่มของเขาเนี่ยจะมีปุ่มเสริมมาให้ ซึ่งเยอะมากๆ ในส่วนของด้านหลังตัวจอยก็มีปุ่มมาให้ด้วยนะครับ ทุกคนสามารถไป map ใช้งานในส่วนของแอปพลิเคชันได้ด้วยนะฮะ และจุดเด่นสุดท้ายสำหรับจอยตัวนี้คือเขาจะรองรับในส่วนของแอปพลิเคชันในการปรับใช้งานและ map ปุ่มแบบเต็มที่ ซึ่งจอยตัวอื่นเนี่ยจะไม่มีส่วนนี้ support มาให้ แต่จอยตัวนี้มีมาให้ ฉะนั้น GameSir T4 Cyclone Pro ตัวนี้จัดเต็มแน่นอนนะฮะ ปัจจุบันตอนนี้มีสีเดียวที่วางขายในท้องตลาดคือสีดำนะครับ อนาคตจะมีสีไหนเพิ่มเติมเข้ามาเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังกันนะฮะ และการรับประกันของเขาเนี่ยอยู่ที่ หนึ่ง ปีเต็มๆ ตามเงื่อนไขการรับประกันจากทาง GameSir นะครับ และนี่คือส่วนของสเปคการใช้งานของเขานะครับสำหรับใครอยากจะดูตัวสเปคก่อนดูรีวิวแบบจัดเต็มอ่านสเปคได้ก็สามารถกด pause และดูรายละเอียดกันก่อนได้นะครับ สิ่งที่เขามีมาให้มีอะไรบ้างครับ เริ่มจากส่วนแรกคือตัวจอยครับ สาย ยู เอส บี ซี ครับ และสุดท้ายคือคู่มือการใช้งานในคู่มือเนี่ยจะบอกรายละเอียดในการเชื่อมต่อต่างๆ สเปคเป็นยังไงรายละเอียดเป็นยังไง เก็บไว้ให้ดีสำหรับส่วนของคู่มือการใช้งานนะฮะ รูปแบบตัวจอยเขาออกแบบมาเป็นรูปแบบสีดำทึบๆเลยครับ คือมันดูดีมากๆเลยนะ ใครที่เป็นสาย gaming แบบทึบๆ ไม่ได้เน้นไฟ อาร์ จี บี มากมายเนี่ย ตัวนี้ผมบอกเลยว่าตอบโจทย์มากๆนะครับ ในส่วนของ texture ในส่วนของข้างๆนะครับ ตัวจอยตัวนี้จะมีความขรุขระนิดหน่อยต้องบอกแบบนี้นะครับ ในส่วนของด้านซ้ายและด้านขวานะครับ ข้างๆเนี่ยจะมีความแบบตะปุ่มตะป่ำขรุขระเพื่อให้เราได้สัมผัสในส่วนของการกดใช้งานเนี่ยคุณจะสัมผัสได้เลยว่าตัวจอยเนี่ยมีความขรุขระและมันเข้ามือมากๆนะฮะและในส่วนด้านบนของตัวจอยเนี่ยของเขาจะออกแบบมาเป็นรูปแบบแบบเรียบๆเลยครับไม่มีความขรุขระอะไรนะฮะแล้วถ้าสังเกตในส่วนของด้านหน้าตัวจอยนะครับตรงนี้ก็จะมีที่ใส่ฐานโทรศัพท์ด้วยเพื่อใช้งานกับโทรศัพท์แต่ตัวนี้เขาไม่มีมาให้ในตัวกล่องนะครับเท่าที่ผมเช็คเนี่ยไม่มีมาให้ก็ต้องไปซื้อเพิ่มเติมในส่วนของ GameSir ก็จะมี Accessory มาให้สำหรับส่วนนี้นะครับสำหรับส่วนของไฟ Lighting ตัวจอยนะครับตัวนี้เขาจะมีมาให้ในส่วนของปุ่ม Home ตรงกลางจุดเดียวเลยนะครับซึ่งตรงนี้จะบอกสถานะการเชื่อมต่อหลากหลายแบบมากๆซึ่งแต่ละแบบมีอะไรบ้างครับในการเชื่อมต่อระบบ iOS นะครับกด B บวก Home ครับจะเป็นสีน้ำเงินนะครับในส่วนของการเชื่อมต่อ พี ซี กด X บวก Home นะครับจะเป็นสีเขียวเครื่องเล่นเกมแบบพกพานะครับ Nintendo Switch ตัวนี้ใช้งานนะครับกดที่ Y แล้วก็ปุ่ม Home ครับจะเป็นสีแดงครับต่อมาจะเป็นส่วนของ Android นะครับในการเชื่อมต่อกดไปที่ปุ่ม A บวกปุ่ม Home ไฟจะเป็นสีเหลืองนะครับในการเชื่อมต่อก็จะมีความแตกต่างกันของสัญญาณไฟฉะนั้นในการใช้งานทุกคนก็สังเกตตรงนี้ให้ดีด้วยไม่งั้นไม่สามารถใช้งานอุปกรณ์ได้นะครับถัดมาคือส่วนของพอร์ตการใช้งานของเขาสำหรับตัวจอยพอร์ตตัวนี้จะเป็น ยู เอส บี ซี ครับเสียบแล้วชาร์จพลังงานเข้าตัวจอยได้เลยแล้ววัสดุของเขาเป็นยังไงบ้างครับตัวจอยตัวนี้หลักๆนะครับทั้งหมดของตัวจอยเนี่ยจะเป็นพลาสติกทั้งหมดนะครับน้ำหนักค่อนข้างเบาเลยทีเดียวต่อมาคือตัวสวิตช์นะครับซึ่งตัวสวิตช์ของเขาเป็นพลาสติกเช่นเดียวกันในการกดใช้งานเนี่ยก็จะมีเทคโนโลยี Hall Effect มาให้ด้วยในการเพิ่มความแม่นยำให้กับตัวปุ่มของตัวจอยนะครับทีนี้ในส่วนของพลังงานของเขาเป็นยังไงครับแบตเตอรี่ของเขาอยู่ที่ แปดร้อยหกสิบ มิลลิแอมป์นะครับใช้งานได้อยู่ที่ หกสิบ ชั่วโมงต่อการชาร์จหนึ่งครั้งและใช้เวลาในการชาร์จเนี่ยสองชั่วโมงแบบเต็มๆนะครับ
Contact with enemy. Target down. Sniper. Enemy in sight. Enemy down. Enemy contact. Get down, sniper. Sniper eliminated.
รีวิวหลังการใช้งานเป็นยังไงบ้างครับ หลังจากที่ผมได้ใช้งานเนี่ยผมบอกตามตรงเลย test ไปหลายเกมเหมือนกันนะครับ เกมที่ผมรู้สึกว่าตอบโจทย์การใช้งานที่สุดสำหรับการใช้จอยกับโทรศัพท์ หรือว่าจะเป็นเกมอะไรก็ตามนะครับ ผมรู้สึกว่าตอบโจทย์ที่สุดสำหรับจอยตัวนี้เนี่ยคือเกม Racing ครับ ในการใช้งานผม test กับเกมเอ่อ Car X Street นะครับที่เป็นเกมสุดฮิตของวัยรุ่นนะตอนนี้นะครับซึ่งจริงๆมันก็ down แล้วแหละ แต่ว่ามันก็สามารถ test ได้ใช่ไหมครับ ในการใช้งานเนี่ยผมบอกเลยว่ากดแล้วมันมากนะครับในการ drift ในการเล่นเนี่ยเหมือนเล่นใน PlayStation เลยนะครับคือปุ่มในการใช้งานมันกดและใช้งาน ง่ายมากๆนะครับแตกต่างจากโทรศัพท์มากๆ ในส่วนของเกมที่ใช้งานแล้วมันมากๆเลยอย่างเกม Call of Duty เนี่ยในการยิงเนี่ยมันง่ายมากๆ ถ้าเป็น เอ ฟ พี เอส แบบจ๋าๆแบบนั้นนะผมบอกเลยว่าตอบโจทย์ในการใช้งานนะครับ แบบว่าเข้าไปปุ๊บยิงเลยพระเจ้าพิโรธถนัดแนวบู๊นะครับสไตล์นี้เข้าไปแล้วยิงเลยเนี่ยผมบอกเลยว่าตอบโจทย์นะครับอย่างที่ทุกคนเห็นในตอนที่ผม test ตัวเกมไปนะฮะในส่วนของ feel การกดนะครับส่วนของตัวมอเตอร์ที่เขามีมาให้มีมาให้ถึง สี่ ตัว ฉะนั้นระบบสั่นเนี่ยผมบอกเลยว่าถูกใจทุกคนแน่นอนในโหมดของ iOS นะครับกดแล้วมันจะสั่นแบบสะเทือนมืออ่ะผมบอกอย่างนี้เลยคือมันสั่นมากๆ แล้วมันได้อรรถรสในการใช้งานมากๆนะครับสำหรับ feel ตรงนี้ก็ฝากทุกคนไว้พิจารณากันด้วยนะฮะสำหรับการใช้งานตัวซอฟต์แวร์เนี่ยสามารถโหลดใช้งานกันได้เต็มที่เลยนะครับซึ่งซอฟต์แวร์เนี่ยเขาจะมีแค่ในโทรศัพท์เท่านั้นนะครับอันนี้ย้ำกับทุกคนไว้ใน พี ซี ยังไม่รองรับนะฮะขั้นตอนแรกให้ทุกคนทำการเชื่อมต่อกับตัวจอยครับจากนั้นในแอปเนี่ยจะบอกข้อมูลต่างๆแบบจัดเต็มเลยอย่าลืมอัปเดตเฟิร์มแวร์กันด้วยนะครับสำหรับใครที่ได้ไปนะฮะส่วน Test Key ครับจะเป็นหน้าต่างสำหรับการ test ปุ่มต่างๆครับถ้าปุ่มการใช้งานหรือจอยใช้งานได้เนี่ยหน้านี้จะต้องขยับนะครับไม่ว่าคุณกดปุ่มไหนเนี่ยหน้านี้จะต้องขยับในการ test นะครับอย่าลืมเช็คปุ่มนี้ก่อนที่จะเข้าเล่นเกมเสมอ จะได้รู้ว่าตัวจอยเนี่ยมีปัญหาหรือเปล่า หรือตัวเกมมีปัญหาจะได้แก้ปัญหาได้ถูกจุดนะครับต่อมาคือหน้าสำหรับ map ปุ่มนะครับส่วนนี้ถือว่าเป็นส่วนที่พิเศษสุดๆของทาง GameSir เลยนะครับเพราะจอยหลากหลายตัวไม่สามารถปรับได้ละเอียดขนาดนี้ แต่ทาง GameSir เขาจัดเต็มให้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการตั้งค่า key ตั้งค่า stick trigger หรือ vibration ทุกส่วนคือละเอียดหมดเหมือนตั้งใน พี ซี ดีๆเลยครับ ปรับความลึกได้ทั้งหมดนะครับพร้อม restore เป็นค่าโรงงานได้ที่ฝั่งขวาบน ถ้าเกิดตั้งค่าอะไรผิดพลาดก็สามารถกดปุ่มนี้ได้ทันทีนะฮะราคาของจอยตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทครับ เป็นราคากลางๆนะ ยังไม่สูงเกินไปแล้วก็ไม่ได้ถูกเกินไป ผมว่ามันกลางมากๆเลยในการใช้งาน ที่เป็นแบบ tri mode แบบนี้ ใช้งานได้ทั้ง พี ซี Android iOS แล้วก็เครื่องเล่นแบบพกพานะครับ เครื่องเล่นเกมแบบพกพาแบบ Nintendo Switch แบบนี้ก็สามารถใช้งานกับจอยตัวนี้ได้ ซึ่งมันเจ๋งมากๆ ผมว่ามันก็คุ้มสุดๆแล้วแหละสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถสั่งซื้อกันได้รายละเอียดทุกอย่างผมแปะให้ในส่วนใต้คลิปหมดแล้วสั่งซื้อกันเยอะๆ สุดท้ายอย่าลืมนะครับกด subscribe ผมด้วย ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ